โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ คลิปนี้นะครับผมก็มากับปืน Qin Emperor King of the God นะครับก็เป็น skin ของปืน Qin เนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะเอามาลุยกันอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับนะมิดหมูผมเก็บใครมาไม่รู้นะครับแต่ว่าเราไม่เล่นนะเพราะว่าห้องมันโนนะครับแล้วผมก็เป็นคนสร้างห้องนี้ด้วยนะครับก็เลยว่าไม่เกรียนแล้วกันนะครับ โอเคแต่ตอนนี้ผมขอ หนีห่อเลยแล้วกันนะครับยูวิ่งเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วต้องห้ามเล่นต้องห้ามเล่น หลุดแล้วอะ โอเคครับ มีป่าวะ ยิงกำแพงก่อนนะครับโอเคตอนนี้ก็ค่อยๆเคลียร์ทีละจุดนะครับ ผมขอระเบิดหนืดไปตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค หนืดปะหนืดปะโอเคหนืดอยู่นะครับ มีดหมูนี่ห้ามห้ามควักมาเล่นเด็ดขาดเลยครับอาจจะโดนดาบคอได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ข้างบนมีใช่ไหม คิดไปเองแหละมั้ง เออไม่มีล็อกนะครับโอเคครับก็ ยืนรอตรงนี้แล้วกันนะครับ นั่นไง โอเคผมมันไม่ไม่ล่าเลยว่ะอยู่ข้างล่างแน่เลยนะครับ เดี๋ยวนะมันฟันตัวล่องหนมันฟันอยู่ตรงไหนวะ โอเคครับตอนนี้มัมมี่มันเริ่มทยอยขึ้นหอมแล้วนะ โอเค น่าเจ็บหนักครับไอตัวผีเป็ดนะครับบอมหมูแม่งแบบซัดไปหลายเม็ดเลย มาดิ มาดิครับผมก็จะยืนติดอยู่บนหอแล้วกันนะครับรอคิวมัมมงมัมมี่ครับ เอ๊ะ เอ๊ะมันเหนื่อยอยู่ตรงตรงนี้เหนื่อยอยู่นะ โอเคครับ มันไม่ล่าเลยว่ะโอเคผมล่าแม่งเองนะครับมึงไม่ล่ากูล่ามึงมาจบ ไปไหนวะ กูหามีไม่เจอทุกคนครับ มาดิต่อต่อต่อครับต่อ มา เฮ้ยล่วงชิบหายละ มาดิ มาดิ อัดเลยครับ ขอตะคิวหนึ่ง ขอตะคิวหนึ่งได้ไหม โอ้เรียบร้อยต้นบอมลาด โอเคครับ เฮ้ย มามามาข้างบนข้างบนมีข้างบนมี แตกครับสวย เฮ้ย เราหนโดนมาใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โห เกือบไปแล้วมาดิ มาดิ ตายครับสวยครับมาตัวหนึ่งแล้วหนนะ หนีกันหนีกันหนีกัน ไป วิ่งขึ้นหอเลยนะครับ อืม มันมีไม่ล่าครับเราต้องบูเองนะครับเมื่อกี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับ ยืนฟรีหลายตัวจัดนะครับห้องนี้คือมันมีแม่งอ่อนดอยวะ โอเค มาดิ ปามาเลยครับ ดักหน้ามันดักหน้ามัน เนี่ย แตกครับสวยครับจัดไป ปึ๊บ สวย วินนี้เราชนะไปนะครับ หวังว่าวินต่อไปเนี่ยมัมมี่น่าจะโหดขึ้นนะนะครับ ไม่แน่ผมก็เป็นมัมมี่เองนะครับไม่มีอยู่ไม่กี่อย่างนะนะครับ โอเคเพื่อนวิ่งเลยวิ่งเลย นี่เลยวิธีการใช้ระเบิดนี้ให้มันมีประสิทธิภาพคือปาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย โอเคแต่ตอนนี้คือเพื่อนปาไปแล้วเรียบร้อย ผมเป็นนะผมไม่เป็นนะโอเคขอขึ้นก่อน เฮ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่งนะระวัง มีปะเนี่ยไม่เห็นชื่อแดงขึ้นอ่ะนะครับ โอเค นี่แล้วก็ปาระเบิดหนึ่งไปตรงนี้เลยครับ อ่ามันมีก็จะวิ่งขึ้นยากนะครับทีนี้ แตกครับสวยครับจัดไป ผมว่ามันจะหนืดแบบมี่ได้นะตรงเนี้ยนะครับผมคิดว่างั้นนะ โอเคโอเคเนี่ยมันหนืดมันมี่เยอะเลยนะทุกคนเห็นไหม ทีแล้วก็แค่ระแวงตรงนี้ครับตรงนี้มันไม่สามารถขึ้นได้แล้วมั้งเออนะครับตัวระเบิดหนืดเราไปนะครับผม โอเคครับก็รอยิงฟรีเลยนะครับตรงนี้นะเล็งแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ มาดิมาดิเนี่ยตรงกลางก็มาเนี่ยทุกคน <laughs> ยิงเลยครับ ยิงเลยครับเออมาหน่อยเว้ยขอเยอะๆเลยเว้ยมาดิ ระเบิดไปเลยครับผมมีอะไรก็ใส่ไปให้หมดครับ แฟลชที่ผมเก็บไว้เล่นหลังเกมแล้วกันนะครับเผื่อว่าจังหวะขับขันแล้วใช้จูมัมมี่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เตรียมแฟลชไว้นะครับแฟลชตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่มีหน้ากากตัวไหนกันได้ด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นแฟลชแปดจุดห้าไงแล้วผมร่วงไงแล้วผมร่วงไงแล้วกูต้องโดดใหม่ไง ชิบหายแล้วไง แล้วชิบหายแล้วไงแล้วผมแล้วหนืดเต็มเลยครับตรงนี้ครับโอ้โหขึ้นไม่ได้ครับไม่ใช่อะไร ระเบิดหนืดอะไรมันเยอะขนาดเนี้ย โอ้โหหนืดจัดหนืดจัด โอเคเราไม่สามารถขึ้นบักบีได้แล้วนะครับ โดนระเบิดหนืดเลยนะครับ โอเคครับ เช็คหอก่อนว่ามีคนเป็นมัมมี่อยู่หรือเปล่านะครับเฮ้ยอันนี้อันนี้ อันนี้จะมาดักเราเหรอ หลังไม่เอ้ย โอ้โห รายการหนักนะมึง รายการหนักนะมึงมาเลย ยิงเลยครับ เอาไม่ให้ตายครับ เฮ้ยมันไม่ตายสักทีวะ ตายครับสวยครับ โดนไปดิมึง ปืนฉิน skin ตัวนี้ก็แรงใช้ได้นะครับ แล้วผมมีระเบิดวัวด้วยนี่หว่าผมลืมไปเลย เอาระเบิดวัวมาวางตรงนี้นี่หว่า นี่เลยครับ ปามาตรงนี้ปุ๊บอ่าโอเคมันมีมาแล้วก็เต็มกดนะครับ ระเบิดตัวนี้ผมได้มาจากอ่ากิจกรรม เติมเงินอะประมาณสองหรือสองสามเดือนที่แล้วมั้งเอ้ยที่แล้วกูรีบกดทำไมอะมันลั่นมันลั่นไอ้แต่มันโดนอยู่นะ โดนเพื่อนอะไม่ใช่โดนคนนะโดนไม่ใช่โดนมัมมี่โดนเพื่อนนะครับ โอเคครับ โอ้ตัวนี้วิ่งไวจัด วิ่งไวจัดวิ่งไวจัดครับ พักลบ แตกไปดิสวยวิ่งโคตรไวเลยเฮีย ใส่ไฟไม่ได้เลยนะครับผมไม่แน่ใจ นี่ร้องมั่วปะเนี่ยกูโดนดราม่านะไม่ใช่อะไรนะครับ มาดิ โอเคครับแตกหนึ่งกูโดดเลยแล้วกันปึ๊บ ไหนแล้ววะ โอ้โหมาดิ โอ้ยโอ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไปพี่ ใจเย็นนะครับวิ่งโคตรไวเลยเฮีย ใครจะอยู่ก็ไม่ก็อยู่เถอะนะครับกูไม่อยู่แล้วคนนึงโอเคกูรอดพอดีเวลาหมดนะครับผม มาได้ฉิวเฉียดเวลาพอดีนะครับ เจ๋งแจ๋วอะไรอย่างงี้นะครับ ไปวินเมื่อกี้แล้วก็รอดไปสองวินแล้วนะทุกคนจดนะครับจดนะ ผมรอดเป็นคนสองวินแล้วนะครับ <coughs> ปืนฉีดตัวนี้ก็แรงอยู่นะคิวรัวๆนะครับ บักบี้เรามีโควต้าโดดแค่ขึ้นรอบเดียวนะทุกคน ไม่งั้นเราจะไม่ได้ขึ้นนะครับ โอเค เอาไปดัมมี่วะ ปึ๊บโอ้ผมล่วงชิบหายแล้ว เอานี่ก่อนละกันเอาแท็กซี่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวย นี่ครับวิ่งไปตรงกลางครับปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแก้ไฟล์แล้วปะ มันวิ่งขึ้นไปได้ไงวะ คือไม่แบบมันวิ่งขึ้นไปได้ไงวิ่งกับฉิวเฉียดจัดนะครับ ไม่ได้ชิ่งด้วยนะเมื่อกี้เหี้ย ร้องมั่วซั่วหมดเลยตอนนี้ โอเคครับแตกหนึ่งครับ headshot ครับ ไป เราขึ้นยากครับทุกคนแล้วก็ระเบิดแม่งให้แม่งร่วงมาเนี่ยนะครับ ปาระเบิดใส่มันดีกว่านะครับให้มันร่วง ขึ้นไปช้านะขึ้นยากมันแบบมีระเบิดหนืดอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ปึ๊บ เอาร่วงไม่ร่วงไม่ร่วงด้วย ไม่ร่วงนี่ไง ขึ้นไปเลยครับโอ้โหไม่ถึง ทำไมคนมันนี่วะคนมันไม่โดนได้ไงวะคนมันไม่โดนหนืดหรอมันโดนหนืดเฉพาะมัมมี่หรอ ผมเห็นคนแม่งวิ่งกันโคตรชิลเลยแต่มัมมี่คือโดดไม่ได้ครับไม่ใช่อะไร ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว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  เนี่ยโดนหนืดเจ็บยับครับทุกคนครับไม่ใช่อะไรนะครับปึ๊บ เฮ้ยไม่โดนหรอ โดนดิมึงโดนดิโดนดิโดนดิ จะไม่โดนได้ยังไงเฮ้ยโนดูดนะครับโดนด่าไม่รู้ดื้อ เฮ้ยเออตบไป สวย <coughs> โนว่าวม่วงไหมทุกคนสร้างห้องรอบหน้าโนว่าวม่วงดีไหมทุกคนนะครับเห็นปืนแล้วบอกปืนมันเกรียนนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ขึ้นไปชาร์จเลยครับเพื่อนครับผมเดินให้แล้วครับไปเลยวิ่งเลย ตรงนี้วิ่งเดียวเลย นี่แหละตบไป ไอ้พวกวิ่งไวชาร์จหน่อยนะครับ เหลือสองคนท้ายแล้วล่วงแล้วครับโอเค เกิดตรงนี้ก็ดักเลยดักเลยดักเลยนี่ไง สวยครับเรียบร้อยครับไม่รอดครับ <coughs> โอเค ปีนี้ผมโดนสุ่มไม่เป็นมัมมี่นะก็เลยแบบว่าไล่คนนะครับเอ้ยแต่ผมเป็นมัมมี่มันก็ชนะแล้วเว้ยป่ะทุกคน เราเล่นมาทั้งหมดสามราวใช่ไหมเป็นผมเป็นคนก็รอดสองตาผมเป็นมัมมี่ก็เนี่ยมัมมี่ก็ชนะตาหนึ่งเนี่ยผมก็เฟี้ยวอยู่นะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มา ต้องมีคนเป็นวะแต่คนหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยว่าแล้วตรงนี้ก็มีนะเนี่ย โหเต็มไปหมด ทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้น โอเค โอเคครับ โอเคติดเสาไว้แล้ว เฮ้ยเจน เฮ้ยไอ้เหี้ยมาแล้วแตกสวย ทางขึ้นมาทางขึ้นมา ยิงไปให้มันร่วง กดรีโมทตุ้มไม่โดนใครเลยเหี้ย ใช้ยากนะครับระเบิดตรงเนี้ยรีโมทอะโอเค หนืดไปดิ มา จะวิ่งมาก็ต้องโดนหนืดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันโดดมาว่ะมันฉลาดว่ะ ไงเนี่ยครับทุกคน นี่แหละครับว่าวม่วงนะครับ เป็นไงว่าวม่วงไม่หนืดจริงทุกคนเห็นปะ เอ้ย ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยที่ผ่านละโดนแฟลชด้วยใช่ ตายไหมตายครับสวยครับ โอเค คนในห้องตีกันเหรอโนมิดหมูกับมีดทองไม่มีคนเล่นเหรอวะ ใครเล่นวะ อย่าขึ้นมาครับอย่าขึ้นมาครับ ยิงล่วงนะเว้ยตอนจะขึ้นมานะเว้ย โอเคเราก็มองให้หนักขึ้นแล้วกัน เห็นนะเห็นนะชื่อแดงขึ้นครับ โอเคผม reload กระสุนแล้วกัน ตอนนี้บ๊อบบี้ผมเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วก็ยิงให้แม่งร่วงไปแล้วกัน โอเค reload กระสุนครับ จัดไปเนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อยร่วงไหมร่วงไหมไม่รู้แต่ยิงไปก่อนตอนนี้ ยิงตะยิงตีนด้วยนะครับสกิดสกิดไปสกิดไปปั๊บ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  โอเคครับ เดี๋ยวมันก็ตายผมว่านะ คนคิดว่ามันจะตายปะ <laughs> โดนบอมลาดเรียบร้อยนะครับ สวยกระสุนหมดว่ะ เราเก็บกระสุนนี่ว่ะตอนเนี้ย โอ้โหแล้วหนืดจัด ประหลัดบอก โอเคครับกระสุนอยู่ข้างบนครับทุกคน ขอแล้วกันเฮ้ยใครเอาปืนอะไรมาเล่น มีดไอ้มีดนี้ไม่ได้ว่ามีด เอ จี บี นี่ว่าห้องมันโนนะครับ ไม่โดนแต่ว่าชีกดห้องแล้วไงปัจจุบันอะ คนแม่งเกลียน เขาหยุดน้อยได้เลยมั้งเออเพิ่งเล่นนะเขาเติมมาเขาคงอยากเล่นแหละเนาะเออ ชื่ออะไรง่วงนอนหลับ มีดฟันบ้างเลย นี่ไง ฟันเลยครับ ฟันเลยครับเรียบร้อย ไงล่ะมีดผิดนี่ก็แรงใช่ย่อยนะครับทุกคน เฮ้ย สวัสดีครับมัมมี่ฟาโรห์หายไปไหนแล้ววะเนี่ย ยิงแม่งเข้ามุมมันเคมันล่วงละ อัดมันเข้ามุมแล้วเอ้ยโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยแตกเลยกูไม่น่าห้าวเลยครับ นี่ไงห้าวไปไง โอเค แต่มันก็แปดวิหกวิสุดท้ายแล้วนะครับก็ห้าวห้าวไปเถอะจริง ถึงจะแตกก็ไม่เป็นไรเนี่ยกูแตกละ หมดกันไร้พ่ายผมนะครับ <laughs> โอเคครับ มาวินต่อไปผมขอทายเป็นวินสุดท้ายแล้วกันนะครับผมขอลองไอ้นี่หน่อยนะ โดนถึงปะ ไอ้เหี้ยมันถึงได้ไงวะ แต่ผมรู้สึกของผมตัวผมอะมันแบบเหมือนใส่มาไม่สุดเลยไอ้ถึงนี่ว่า เออนะครับ เหมือนใส่ของวิ่งมาไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ครับเหมือนมันขาดขาดเกินอะ นี่ยังไวไม่สุดนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนแฟดโดนแฟด โอเคครับ มา เฮ้ย โอ้โหแตกเรียบร้อยโดน โดนหมดครับใช้ระเบิดหนืดไม่ทันครับถ้าใช้ทันก็น่าจะปีนไม่ได้มัมมี่อ่ะ โอ้โหแตก โอเคครับ ชาร์จตึกเลย โดดดึ๊บโอ้โหโอ้โหแรงเกินแรงเกิน แรงเกินครับพ่อใหญ่ อืม เรียบร้อยกูแตก โอเคผมขอเอาเป็นตัวนี่ไงสวยครับได้ตัวการเดียนแล้วครับ ผมได้ทำการแบบว่า ฉงเช้งมันเรียบร้อยแต่ครับ เฮ้ยเอ้า นี่ไงเรียบร้อยดีโอเคเปิดโล่เลยครับ เปิดโล่ชาร์จอย่างเดียวจังหวะนี้อย่าไปเกรงกลัว เราต้องไม่กลัวเกรงนะครับปึ๊บดึง ดึงเรียบร้อยครับ <laughs> ไปเลยตัวท้ายบนหอครับ ไปครับทุกคนครับ ลุมมันครับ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  ไปมันรอดเว้ยไปเว้ย โอเค โอ้โหมันยิงเป็นหมดรั้วเนี่ยมันยิงไม่เข้าหรอกนะครับเนี่ยสวยเรียบร้อย โอเคครับผมสกอร์อาจจะไม่จบเกมนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็มีความยาวพอสมควรแล้วนะครับยังไงไว้ตัดไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับช่วงนี้ก็อาจจะกลับมาอัพคลิปทุกวันแล้วนะครับก่อนรับชมก็ยังไงก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ